ตอนนี้นะคะหนูรับพ่อแม่มาดูแล อยู่ค่ะแต่พ่อแม่ท่านสร้างปัญหาให้หนูทุกวันปวดหัวมากก็เลยอยากถามคุณบีว่าถ้าพ่อแม่ไม่มีธรรมะในใจไม่มีศีลข้อที่สี่เลยเราเป็นลูกต้องทำตัวอย่างไรคะเพราะยังไงก็ต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน
อ่ะโอเค เอาเอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
เอาเลยพี่
อ่าอ่าโอเคก็อย่างนี้ก่อนคือเราไปตั้งคำถามคือบอกว่าเราเอาพ่อแม่มาอยู่เอ้ยอยู่กับพ่อแม่เออเออรับพ่อแม่มาอยู่
รับพ่อแม่มาดูแล
แล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมพ่อแม่ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งที่จะแก้อย่างแรกก่อนนะช่วยกรุณาให้อภัยตัวเองก่อน เออก่อนที่จะไปยุ่งกับพ่อแม่อะไรเงี้ยให้อภัยตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรลงไปใช่ป่ะเรามีความคิดยังไงให้อภัยตัวเองก่อนนะเออให้อภัยตัวเองแล้วให้อภัยพ่อแม่ด้วย เออใครก็ทำผิดได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ ผิดเหรอ ทำไมตอนเด็กๆเรางี่เง่าชิบหายไว้ว่าพ่อกับแม่ก็อยู่อยู่กับเราได้
อืม
ใช่ป่ะเราจะถามคำถามเดิมซ้ำๆๆบ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ยขี้เคยเรี่ยราดอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็เก็บให้ได้
อืม
แล้วมันเป็นอะไรแค่นี้ทำไมอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้
อืม
อืม
แล้วเราพ่อกับแม่เลี้ยงเรามามันยี่สิบสามสิบปีอย่างเงี้ยก็ได้เนาะบางทีแบบเราอายุมากๆสามสิบสี่สิบแล้วแล้วพ่อกับแม่มาเลี้ยงก็จะอยู่ได้ประมาณก็สิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็เหมือนกันอ่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ไหมยิ่งเขาสมมุติว่าเขาไม่ดีขนาดไหนเรายิ่งต้องดีให้เขาเห็น
อืม
มากกว่านั้น เวลาเราทำตัวที่เป็นตัวอย่างแล้วให้เขาเห็นบุตรมีหลายแบบมีอะไรบ้างพี่ป้อง
อืม
บุญกิริยาวัตถุสิบ
ไม่ใช่บุตรอะ
ครับ
ลูกอะมีหลายแบบ
ใช่ครับก็มี
อ่าเอาภาษาบ้านๆก็ได้ว่ามีลูกลูกที่
อภิชาตบุตร
คุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่
ใช่
เท่ากับพ่อแม่และสูงกว่าพ่อแม่เออยิ่งพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ตามมันเรื่องของเขาเราไปบีบบังคับเขาไม่ได้ถูกไหมอันนี้พูดบ่อยมากเราจะไปบังคับใครไม่ได้ให้เป็นไปตามที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมโดยเฉพาะพ่อแม่นี่โคตรยากเลยเป็นไปไม่ได้แน่นอน ถูกไหม
ครับ
เออเราจะพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกแต่ถ้าคนนอกพูดอาจจะฟัง ถูกไหม <laughs> เป็นเรื่องเบสิกมากเลยดังนั้นไม่ต้องพูดเราไม่ต้องบอกเราทำตัวให้เป็นอภิชาตบุตร
ครับ
เออทำให้เห็นเลยว่าเหนือเหนือโชว์เหนือโชว์เหนือ
อืมโชว์เหนือ
เออโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยลูกทำได้เว้ย เออลูกแบบเจ๋งพอเว้ยอะไรเงี้ยเอ้ยเงินก็หาได้เว้ยเออทำไมมีคนนับหน้าถือตาเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แหละเขาก็จะเห็นแล้วเขาจะรู้สึกเกรงใจรู้สึกว่าเออเขาอยู่เหนือกว่าจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งการที่เป็นลูกที่อยู่เหนือพ่อแม่เนี่ยเป็นอภิชาตบุตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเสริฐนะ
อืม ครับ อืม มาก
เออ
ครับ
เนาะให้อภัยตัวเองก่อน
ครับ
อืม อ่ะโอเคนะคะเริ่มจากการให้อภัยตัวเองเนาะแล้วก็ให้อภัยพ่อแม่ด้วยนะคะ